หนูมีความสามารถก็คือหนูทำหลายอย่างพร้อมกันได้ค่ะ แต่คุณเชื่อไหมว่าการ multitasking หรือการทำหลายอย่างเนี่ยทำให้เราโง่ได้ คือการ multitasking นะคะ มันไม่ใช่การทำหลายอย่างพร้อมๆกัน แต่มันคือการทำสิ่งนี้แล้วสับไปสิ่งนี้สับไปสับมาอย่างรวดเร็วค่ะ มันทำให้เราโง่ลงยังไงนะคะ คืออย่างแรกเลยเราไม่มีสมาธิจดจ่อกับอะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้สมาธิของเราสั้นลงค่ะ และอย่างที่สองเลยก็คือมันทำให้เราเกิดอาการเหนื่อยทางใจค่ะ เพราะว่าสมองเนี่ยต้องใช้พลังงานมากในการสับเปลี่ยนสับไปสับมาเนี่ยนะคะ ซึ่งมันมีผลงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ จากมหาวิทยาลัยของแคลิฟอร์เนียค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าคนที่ทำ multitasking เยอะๆเนี่ยจะขาดการโฟกัส โดยต้องใช้เวลาตั้ง ยี่สิบสาม นาทีเพื่อที่จะจดจ่อกับอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ แล้วพอเราคิดอะไรหลายอย่างมากขึ้นนะคะ มันทำให้เราคิดลึกได้น้อยลงค่ะ เพราะว่าเราต้องการอะไรคิดที่มันกว้างๆ ส่งผลทำให้เราตัดสินใจอะไรพลาดง่ายขึ้นค่ะ เพราะเราไม่ได้คิดลึกๆ